อาการที่อาจจะทำให้คุณเสียชีวิตได้ในทันที และคุณต้องรีบมาพบแพทย์นะคะ ถ้าไม่มาคุณอาจจะเสียชีวิตหรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ แล้วก็ในช่องเพจก็ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอจะเอาโรคของหลอดเลือดสมองมาเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านมีอาการเหล่านี้ ท่านสังเกตตัวเองแล้วว่าเป็นแบบนี้ ท่านจะต้องรีบมาหาหมอ เมื่อไหร่ควรจะมา เมื่อไหร่ถึงจะปลอดภัย เป็นยังไงถึงจะมา ติดตามมาเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องหลอดเลือดสมองจะมีอาการ 3 อย่างต่อไปนี้นะคะ ก็คือปากเบี้ยว มุมปากตกนะคะ ปากเยเกเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ ปากเบี้ยวได้ชัดเจนคนอื่นก็จะมองว่า ปากเบี้ยวเวลาเราพูดปากก็จะเบี้ยว อันที่สองก็คือแขนขาอ่อนแรง อาจจะเป็นซีกใดซีกหนึ่ง ไม่ใช่อาจจะเป็นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นซีกใดซีกหนึ่งแขนขาอ่อนแรง ยกไม่ขึ้น ยืนไม่ได้ มีคนไข้หลายคนนะคะ อยู่ในพื้นที่ของป้าปอก็เขาเรียกว่าสโตรกนะคะ เป็นแล้วเขาบอกว่าวูบไปเลย ไม่ได้สลบนะ แต่ฉันลุกไม่ได้ ต้องให้คนมาช่วยพยุงวันนี้ก็คือแขนขาเขาอ่อนแรงไปเลย อันที่สามนะคะก็คือ พูดไม่ชัด พูดไม่ออก อยากจะเปล่งเสียงพูด แต่พูดไม่เป็นคำ ลิ้นแข็ง พูดไม่รู้เรื่อง แต่เขาน่ะฟังเรารู้เรื่อง แต่เราฟังเขาไม่รู้เรื่อง ทั้งที่เมื่อก่อนก็พูดคุยกันดี ชัดเจนดี ไม่มีปัญหาเรื่องการพูด ถ้ามีอาการ 3 อย่างนี้ก็ใช่เลยนะคะ แสดงว่าคุณมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดสมอง คุณมีเวลาเท่าไหร่ที่จะต้องมาพบแพทย์เพื่อให้ปลอดภัยที่สุด คุณมีเวลา 270 นาทีนะคะ 270 นาทีทองสำหรับคนที่เป็นหลอดเลือดสมองนะคะ ถ้ามาได้ทันเวลาภายใน 270 นาที หรือเทียบเป็นชั่วโมงก็ 4 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ถ้ามาทันเวลาคุณก็จะปลอดภัยได้รับยาสลายลิ่มเลือด อย่างน้อยก็ไม่เป็นอัมพาตช่วยเหลือตัวเองได้ ดีกว่าล้มหมอนนอนเสื่อต้องให้ใครมาดูแลแบบนี้นะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองเจ็บป่วย แล้วก็ เป็นขนาดที่อัมพฤกษ์อัมพาตช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะ ก็จะลำบากทั้งตัวเองแล้วก็คนดูแลค่ะป้าปอก็ อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ถ้าไม่มีรถหรือว่าเกิดเหตุฉุกเฉินแบบนี้เรียก 1669 ได้นะคะ เวลาก่อนเรียก 1669 ก็เตรียมตัวให้ดีก่อนนะคะ เตรียมตัวยังไงให้รู้เลยว่าคุณจะบอกอะไรกับเจ้าหน้าที่นะคะ อย่างเช่นโทรไป 1669 มารับฉันหน่อย บ้านฉันอยู่ตรงสี่แยก ตรงข้ามกับศาลหลักเมือง เป็นสีเขียวหลังคาสีน้ำเงิน บ้าน2ชั้น ประตูเหล็ก สีขาว มาถึงตรงนี้ มันจะมีคนออกมายืนคอยแบบนี้นะคะ ก็บอกเขาให้ชัดเจน บอกยังไงก็ได้ค่ะ ให้เขารู้ว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้ เขาจะได้มารับได้ตรงได้แม่นนะคะ แล้วเขาก็จะรู้ว่าคนนี้จริง ป่วยจริง ตรงไปตรงนี้นะ ค่ะ บอกยังไงก็ได้ให้เขาเข้าใจ แล้วก็สังเกตเห็นบ้านเราชัดเจนที่สุดนะคะ เขาจะได้มารับเราได้ทันเวลา เราก็จะปลอดภัยด้วยนะคะ 270 นาทีอย่าลืมนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆของการดูแลตัวเอง ไม่ให้เป็นโรคหลอดเลือดสมอง หรือว่าเป็นแล้วให้รีบมาพบแพทย์ มาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ